ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของ Ronaldo R เก้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบแทงทะลุเข้าในวิ่งไวเหมือนจรวดเข้าพรวดก็หลบได้สุดท้ายโล่งโจ้งชิปโค้งสบายสบายสไตล์แซมบ้าเลยครับดูครับวิ่งมายืดขาสกัดไอสัตว์หลบได้ไซก้อยแบบพี่ตูนโมโหเช็ดโดเทพเหลือพันนา อันดับเก้าเริ่มจากกลางสนามวิ่งไม่ถามชาวบ้านผ่านหลายสิบขามาไวเหมือนได้น้ำท่อมล้อมกันแค่ไหนก็ไปได้สุดท้ายก็ไม่รอดครับดูครับวิ่งเหมือนไม่ใช่คนโดนเข้าสองพ่อก็ยังทะลุได้สุดท้ายก็ยิงนิ่มๆก่อนจะไปเดอะพริมเพื่อฉลอง อันดับแปดภาพเก่าเก่าสมัยพระเจ้าเหาทรงพระเยาว์อยู่ดูมีความขี้เกียจวิ่งชิงยิงนอกกรอบลักลอบเข้าสามเหลี่ยมแกเหี้ยมทุกองศาจริงๆครับนี่ฮะวิ่งแหวกไปขวามองหาโอกาสปาดเข้าขวาแบบเต็มข้อล่อเข้ามุมแคบหายแวบเข้าไปเลย อันดับเจ็ดไหลบอลให้ตัวเองนักเลงฮีเฮียเฮียแกไวมากภาคแทบไม่ทันมันก็ยิงเข้าไปแล้วครับเนี่ยดูภาพช้าครับความไวที่สุดยอดเรียกให้จอดก็ไม่ฟังยังจะไปต่อรอบแปรเบาๆบอลก็เข้าไปแบบนิ่มๆอันดับหกกระดกข้ามหัวจั่วให้อาเก้าซัดยาวไปต่อล่อแบบเต็มแข้งบอลแม่งเยี่ยงมิสไซล์รับได้ก็เทพละมึงดูอีกทีฮะซัดด้วยซ้ายเซฟด้วยปลายนิ้วปลิวทะลุกระดูกรับถูกแต่ลูกบอลแรงแม่งก็เข้าอยู่ดีละวะ อันดับห้ารับบอลมาจะพาไปซ้ายก็ไม่เอาขวาก็ไม่ดีขยี้เต็มแรงมองแม่งไม่ทันบาเต็กลั่นว่ากูยอมเลยดูภาพช้าครับวิ่งปวดกองหลังพังไม่เป็นท่าซัดขวาเต็มข้อล่อซักโค้งเว้าเข้าไปแบบสวยงาม อันดับสี่แกวิ่งเร็วจีมานีจ๋าฝากกองหลังเหมือนบังด้วยบาเรียประกบเฮียกันสี่คนก็ยังจะสนเข้าไปยิงให้ได้ฮะโอ้โหดูความไวไปเร็วเอวไม่มีเคล็ดเร็ดรอดการจับกุมไม่เหมือนไอโชกุนที่โกงตังยังไม่ทันวิ่งก็ชิงโดนรวบซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวเฮียอะไรวะเนี่ย อันดับสามจะยิงไกลเปลี่ยนใจไว้วันหน้าฝ่าเข้ามาใกล้ใช้ทักษะอันล้นเหลือโชว์เหนือต่อคนเป็นพันนี่แหละท่านเขาว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยดูอีกรอบครับทำท่าจะยิงชิงหลบตบหนีไหลจี้เข้าหน้าประตูชูเท้าไปแหย่ลูกชิปไหวพริบแกสุดปลายเท้าเหยียดถึงหรือสุดตีนจริงๆ อันดับสองส่งจากขวามาเข้าในไหลผ่านดากถากไปถึงนาโดโชยิงเรียกเสาเข้าแบบง่ายๆแล้วก็กลายเป็นแชมป์โลกในคืนนั้นครับนี่ฮะดูกันจะๆอีกทีไหลหนีจากขวาผ่าริวันโดมาถึงโล้นทองคำทำไม่มีพลาดโอลิเวอร์คานก็มิอาจจะปัดป้อง อันดับหนึ่งเวอร์วังอลังการหน้าด้านดึงเสื้อเงื้อให้อยู่โดบอกกูจะไปไวชนิด เก้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเหมือนโกง speed บิดหลบตบหนีจะเข้ากี่คนก็ไม่สนใจก็ทำไมอะกูจะยิงดูอีกทีครับจะฉุดเหนี่ยวรั้งก็ยังไม่สะเทือนเตือนให้หยุดก็ฉุดไม่อยู่กูจะวิ่งท่าเดียวเลี้ยวมาบอลติดขาผ่ายิงโหดจริงๆผู้ชายคนนี้
และนี่ก็คือขอบสนาม top สิบ หากใครดูและชอบใจชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผม